วันนี้เรามาเยี่ยมโรงงานที่เยอรมันนะคะ วันนี้เราจะมาดูลายลายผลิตของ REMAKE นะคะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนเข้าเขาก็จะให้ใส่เสื้อกาวใส่หมวกนะคะ แล้วก็ให้ล้างมือก่อนเข้าไปชมลายผลิตค่ะ เปลี่ยนชุดกาวใส่หมวกแล้วล้างมือสองทีแล้วก็มีน้ำยาฆ่าเชื้อที่พื้นด้วยนะคะ ให้เราก่อนเราเดินเข้าไป
ล้างมือจะมี สอง ขั้นตอนค่ะ จะมีขั้นตอนล้างมือธรรมดากับขั้นตอนล้างมือแบบฮาลาลก็คือต้องใช้สบู่ดิน
So they do all the release of the batches, they take the samples, two samples from every batch are taken here. In terms there is anything with the product, we always have a sample with us.
อือฮึ อือฮึ
And uh, they start the lines and release the goods.
เขาจะเอาสินค้าค่ะทุกๆ batch การผลิตนั่นหมายถึงว่าไม่ใช่แบบว่ารอให้ผลิตจนเสร็จนะคะ ทุก batch ทุกล็อตทุกเลขที่ที่ออกมาค่ะ เขาจะ take sample เอาไว้ แล้วก็มาดูว่า shelf life หรือผลมันเป็นยังไงก่อนที่จะส่งออกมันถึงมันมี stage ก่อนการส่งออกคือแล้วเรียกว่าควบคุม ซึ่งมันก็จะใช้เวลาตรงนี้ค่ะ เพื่อ make sure ถึงเอ่อ consumer หรือถึงผู้บริโภค ณจุดปลายทางของแต่ละประเทศ รวมทั้งแบรนด์สินค้าของเราด้วยค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นการดึงขวดเข้าสู่เอ่อ line cleanser นะคะ เราต้องเอาเข้ามา clean แต่ว่าที่นี่จะไม่ได้ใช้ clean โดยน้ำนะคะ ทุกอย่างจะเป็นโดยลม เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีการ control ในเรื่องของเอ่อ hot temperature หรือการใช้ความร้อน เพราะฉะนั้นพอมันไม่มีการใช้ความร้อนนะคะ การคงคุณค่าของสินค้ามันเลยอยู่ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือในมุมของนักทำสูตร
เลยใช่ไหมคะ
นักทำสูตรจะให้ความเข้มข้นไปที่เอ่อ effective หรือผลลัพธ์ของสูตร เพราะฉะนั้นอ่ะไม่ว่าจะปัจจัยใดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงความร้อนนะคะ เรื่องของการคุมในเรื่องของความชื้น humidity ต่างๆสำคัญต่อตัว product ทั้งหมด แล้วก็โดยเฉพาะ REMAKE REMAKE เป็นสูตรเฉพาะที่คิดโดยแบรนด์ Reverse ร่วมกับแพทย์นักวิจัย แล้วส่งเข้ามาทำที่เยอรมัน ข้อที่หนึ่งคุณไม่สามารถหาสูตรนี้ได้ในเยอรมันหรือที่ไหนในโลก คุณต้องมาซื้อที่ REMAKE เท่านั้นนะคะ พอทีนี้เรากลับไปดูมาดูตรงนี้ค่ะ จะสังเกตว่าลายเนี่ยจะใช้เป็น liquid nitrogen อันนี้จะเป็นถังไนโตรเจนที่ลี่บอก เพราะฉะนั้นการบรรจุหรือทุกอย่างที่มันดันเข้าไปอะค่ะ มันใช้ความเย็นและการควบคุมให้สารมันยังอยู่สภาพครบ เราไม่ได้ใช้ความร้อน แล้วก็คือเป็นวิธีการฆ่าเชื้ออย่างหนึ่งของเราที่เราบอกว่าเป็นการ transfer in engine
ขอสอบถามนิดนึงค่ะ แล้วถ้าสมมติในการ
ค่ะ
product เอ่อในแบรนด์อื่นๆ หรือ machine ที่อื่นนะคะอย่างเช่นในเอเชียอย่างเงี้ยค่ะคุณลี่การใช้ความร้อนเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็คือใช้ความร้อนหมดเลยเหรอ
ใช้ความร้อนทั้งหมดเลยค่ะ hot temp เพราะฉะนั้นข้อเสียของ hot temp หนึ่งคือวิตามิน mineral หายหมด
Loss
loss หมด drain หมดแน่นอน ตั้งแต่ความร้อนแล้ว เพราะว่าไม่สามารถคงสภาพอยู่ในความร้อนได้ แล้วก็ต้องบอกว่า เออสารสกัดบางตัวชอบความร้อน บางตัวไม่ชอบความร้อน แต่มันก็จะมีคนถามอีกแล้วว่าก็บางตัวชอบความร้อนแล้วคุณรีดเค้นสารสกัดออกมายังไง เรารีดเค้นออกมาโดยการใช้ไนโตรเจนหรือ ซี โอ ทู ที่เรียกว่า full spectrum แล้วก็เป็นเทคโนโลยีตอนนี้มันเหนือไปกว่า full spectrum ที่คนไทยรู้จักละ มันเป็นนาโน โดยการที่เราอัดบีบไอตัวสารสกัดพวกนั้นนะคะออกมาโดยเฉพาะ แล้ว fill ด้วยความเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรา fill ทีเนี่ยค่ะเราจะมีเอ่อทั้งหมดเนี่ยหกหัว หกหัวจ่ายแล้วก็ใช้ pumper ในการอัด เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีสารตกค้างหรือตะกอนหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในลายผลิต ที่มัน close หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ แล้วยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าพอเข้าสู่ระบบของ capping แล้วอะค่ะ แล้ว capping เนี่ยจะมีหลายหัว แล้วก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งที่อยู่ด้านตรงข้ามอะค่ะ ในการที่จะ clean packaging มันจะเข้ามาประกบกันพอดี พอมันเข้ามาประกบกันพอดีอะค่ะ มันก็จะผ่านเข้ามาที่ line detective อีกรอบหนึ่ง
แต่ว่าในเครื่องนี้จะอยู่ในครอบแก้วอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
คือถูกครอบแก้วอีกที
ใช่จะจะ pan ให้เห็นว่าทุกอย่างมีครอบแก้วหมด แม้กระทั่งสุดท้ายค่ะ มาที่ตัว detective สุดท้าย ทุกอย่างมันจะไหลไปตามสายพานจนถึงฝาปิดแล้ว ถึงจะมีช่องว่างนิดนึงที่ออกมา เพื่อให้ คิว ซี สามารถมาเช็คได้ในกรณีที่มันมีลายเกิดผิดปกติหรือขัดข้อง เสร็จแล้วพอย้อนกลับมาดูตรงนี้ค่ะ อย่างที่เขาบอกอะค่ะ มันก็จะมีการเช็คอีกรอบหนึ่ง ในการทำ labeling จะเป็นช่วงนี้ในการ labeling ในการพันเอ่อสติกเกอร์พลาสติก แล้วค่อยเอาขวดอะค่ะเผอิญว่าเราไม่ได้ใส่กล่องที่นี่ อ่ะเราก็จะไปใส่กล่องที่ไทย แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน cut off ตั้งแต่ labeling ตรงนี้ เดี๋ยวมาถ่ายได้ค่ะ อ่ะเราต้อง labeling ตรงนี้ค่ะ แล้วคือใช้ machine ในการจ่าย labeling ลงมา แล้วก็ผ่าน ผ่านท่อสายพานแล้วก็ไปสู่ ที่บรรจุ แต่เราจะเห็นว่าทุกอย่างค่ะ พอเขาเอ่อ label เสร็จเนี่ยเนี่ยค่ะ มันจะไปผ่านไอ้เครื่องพวกนั้นนะคือ ในส่วนของตัวที่แบบ ในการ คิว ซี นะคะ อันนี้คือเขาต้องมา คิว ซี ก่อน จะเห็นว่ามันจะวนอยู่ในสายพาน เพื่อ คิว ซี อีกรอบหนึ่ง แล้วเขาจะใช้ Automatic Machine จะสังเกตเห็นไหมคะว่าไม่ได้ผ่านมือคนเลยแม้แต่ station เดียว ในการไหลเข้าออกจนถึงจบท้ายลาย พอเขาเน้นในเรื่องของ sustainable เนี่ยเขาต้องหาขวดที่แข็งแรงพอที่จะรับแรงอัดจากตัวต้นลาย และก็ต้องรักโลกด้วย
มีหลายผลิตภัณฑ์มากๆของอาหารเสริมเนาะที่ใช้ตัวของโบมิเลน
อืม
อ่าอย่างที่คุณลี่เคยให้ความรู้ไว้ว่าโบมิเลนเนี่ยจะต้องเป็นเอนไซม์เสริมเท่านั้นใช่ไหมคะถึงสามารถที่จะได้ผลลัพธ์
อืม อืม ต้องบอกว่าโบเมเลนคือเอนไซม์ เอนไซม์คือสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตเวลาไปลวกน้ำร้อนที่อุณหภูมิมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศา ไม่มีทางที่จะมีชีวิตอยู่ แล้ว ส่วนที่เป็นแคปซูลแบบแห้งอะค่ะเขาต้องไปทำให้มันตายไปก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามันยังไม่ตายเนี่ยแล้วไปเข้าลายของประเทศไทย ซึ่งมันไม่ได้แน่นหนาขนาดนี้สิ่งที่มีชีวิตเนี่ยมันก็จะไปเกิดจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ควบคุมไม่ได้ว่ามันจะเป็นเชื้อดีหรือเชื้อไม่ดี นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะใน dry line อะคือ effective ของเอนไซม์ไม่มีทางที่จะอยู่ เพราะมันจะตายแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เนี่ยถามว่าทำไมเราสามารถใช้เอนไซม์ที่มีชีวิตได้ ดูระบบการผลิตตั้งแต่ต้นลายว่าเราเป็นการบรรจุแบบโค คือน็อกให้เชื้อมันแบบเหมือนสลบเพื่อเอาเข้าขวด เหมือนการเปิดฝาก่อนกินของทางผู้บริโภคของทาง Remake เนาะ เปิดฝาเสร็จแนะนำให้เขย่าเพื่อกระตุ้นให้น้องตื่น แล้วก็คือทานเข้าไป สิ่งหนึ่งที่แบรนด์คำนึงถึงพร้อมกับนักวิจัยคำนึงถึงก็คือชื่อเสียงของเราอะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับผลสัมฤทธิ์ของสินค้าว่าผู้ทานเนี่ยทานแล้วได้ ผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบไหน เพราะถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่ดีมันก็จะไม่มีการซื้อต่อ
โอเคค่ะ ตอนที่ตีแบรนด์ Remake นะคะ เราก็จะส่ง artwork มา เพราะที่นี่เขาทุกอย่างที่ผลิตที่ติดที่ขวดหรือผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยจะต้องผลิตที่เยอรมันเท่านั้น เพราะเขากลัวการปนเปื้อนมากเขาเลยดัง นั้นทุกอย่างจะถูกส่งผลิตที่นี่จะไม่มีการผลิตจากที่เมืองไทยเลยนะ
It's just, just he want to keep everything so just
คะ
just take some time.
แม้แต่สติกเกอร์ติด ข้างขวดข้างกล่องก็คือมาจากที่นี่โดยตรงเลยค่ะ
I understand you.
และสิ่งที่ Remake มีมากกว่าก็คือมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดระดับสากลคือ ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า ที่ใช้วัดเรื่องความปลอดภัยและคุณภาพสำหรับอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมทั้งใบ Non- จี เอ็ม โอ และ ไอ เอฟ เอส ซึ่งรับรองความปลอดภัยสูงสุดค่ะ เพราะฉะนั้นลูกค้า Remake มั่นใจในคุณภาพและประสิทธิภาพของเราได้เลยค่ะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอน
โอเค นี่ก็คือจากที่ดูโรงงานลายผลิตทั้งหมดนะคะ ก็คือเหตุผลว่าทำไม Remake ถึงต้องเลือกผลิตที่เยอรมันเท่านั้นค่ะ เพราะเยอรมันเป็น leading การผลิตยาอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ดังนั้นไว้ใจและมั่นใจในคุณภาพของ Remake ได้เลยนะคะ เพราะเราเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าเราเท่านั้นค่ะ ผลลัพธ์ของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราค่ะ